ครับผมก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปนี้นะครับ แอดก็จะ พามาดูหลัก10ล่างนะครับ หลังจากที่ได้หา110หน่วยเด่นบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาลงล่างกันบ้างนะครับผม ก็ฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับผม คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel 10ล่างนะครับผม ในงวดที่แล้ว นะครับ หลักหน่วยล่างของเราเข้า ทั้งหมดนะครับ แต่หลัก10ล่างนี้ เข้าที่4สูตรนะครับ ก็คือสูตรที่1ก็คือ สัญลักษณ์ของเขาก็คือ8นี้นะครับ เข้าสูตรนี้นะครับสูตรที่2มาหลุดนะครับ หลุดแล้วก็เข้า ตัวนี้นะครับ นี้ หลุด อันนี้ หลุด แล้วก็ส่วนนี้ถูกต้องนะครับ ส่วนนี้ก็เข้านะครับ แล้วเราก็จะเอา4สูตรนี้นะครับ ไปตามต่อนะครับผม ไปตามต่อส่วนหน่วยล่างนะครับ ในงวดที่แล้วนะก็ เข้านะครับผม เข้ามาตามนัดนะครับผม ชนกันครั้งแรกนะครับก็ได้6 0 2 3นะครับก็0นะครับ มาที่6สูตรเลยนะครับชน6สูตรมาที่6สูตรเลยนะครับก็เข้าทั้งหมดนะเดี๋ยวเขาตามกันต่อตอนนี้ก็มาดูหลัก10ก่อนนะครับ เราจะตามต่อ4สูตรนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยหาเพื่อนเข้ามาประกบ อีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับ4สูตรนี้คือเป็นสูตรที่เข้ามานะครับเป็นสูตรที่เข้ามาในงวดที่แล้ว นะครับ ที่เข้ามาในงวดที่แล้ว แล้วทีนี้ เราจะลองมา ทั้งหมดนี้แอดเตรียมไว้นะครับก็คือ6สูตรนะเพื่อที่จะเอามา ชนกันคือ2สูตรนี้เอามาประกบใหม่อีกทีหนึ่งนะครับแต่ ก็จะลองเอา4สูตรนี้ชนกันดูก่อนว่าจะได้ที่ตัวไหนนะครับผม เราจะมาลองดูก่อนนะครับ1 1มี2สูตรนะครับ ชน4สูตรนี้เอาเฉพาะที่ชน4สูตรนะครับ2 2ชนที่3สูตร3 3 3สูตร4 4 4 3สูตร5 5 5 3สูตร6 6 6 3สูตร3สูตร7 7 7 7 7ตัวเดียวนะครับผม ก็คือเป็น7ตัวเดียว ได้7ตัวเดียวนะครับหลัก10นะครับจาก4สูตรนี้นะ4สูตรนี้ชนที่7ตัวเดียว แล้วทีนี้เราจะมา เอามาชนที่6สูตรบ้างนะครับว่าจะยังไงนะครับแต่แอดก็ได้ทำไว้ให้ดูแล้วนะครับ ก็คือปากกาสีแดงแถวนี้นะครับ0ถึง9นะครับ ก็แทนค่า หลัก10ล่างนะครับจาก0ถึง9นะแล้วก็ ปากกาสีน้ำเงินข้างล่างนี้นะครับ0ถึง9ชนที่กี่สูตร ก็จะมาไว้ข้างล่างนี้นะครับ0นะครับชนที่กี่สูตร แอดได้ทำไว้ก็0ชน2สูตร1ชน4สูตร จาก6สูตรนะครับ2ชน5สูตร3ชน5สูตร4ชน4สูตร5ชน5สูตร6ชน6สูตร5สูตร7ชน4สูตร8ชน4สูตร9ชน2สูตรนะครับ อันไหนที่แอด พูดผิดนะครับก็มันตาลายหน่อยก็ให้ดูตามตัวเลขเลยนะครับ บางครั้งบางทีอาจ จะพูดผิดไปบ้างนะครับ พูดสลับหลักกันนั่นเองนะครับ <laughs> ตัวเลขก็วางให้แต่ว่าบางครั้งบางทีอาจจะตาลายสักหน่อยนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ ที่ชนกันนะครับไม่มีสูตร ทั้ง6สูตรนี้นะครับ ไม่มีตัวไหนที่ชนครบ6สูตรนะ ก็จะมี2ชน5สูตร3ชน5สูตร4ชน4สูตร เป็นตัวรองนะครับ5ชน5สูตร6ชน5สูตรก็จะมี2 3 5 6นะครับที่ชน5สูตรนะก็ใกล้เคียงนะครับผมแต่6ตัวนี้นะครับได้ทำแล้วคือ เขารู้สึกว่าจะ ติดดับเยอะนะครับ ติดดับเยอะแอดก็เลยเนี่ยสังเกตเห็นตรงนี้นะครับถ้าเกิด ชนดับแค่ 1ตัว1สูตรอย่างเงี้ย ก็จะใช้เป็น เลขเด่นนะครับถ้าเกิดว่า มันดับเยอะ2สูตรขึ้นไปนะครับก็ถือว่าเขาดับซ้ำกัน ก็ไม่เอามาเป็นเลขเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำตามสูตรเราก็ต้องเอาแบบนี้นะครับ ถ้าจะเอาหมดเลยมันก็จะเยอะหลายตัวนะครับทั้งตัวเด่นตัวรอง เราก็จะให้5นะครับ เป็น ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ5ชนดับนะครับที่ตัวเดียวก็ถือว่าดับชนเด่นอยู่นะครับ ทีนี้ก็จะให้เป็น เด่นนะครับหลัก10ล่างนะครับอยู่ที่2แล้วก็5นะครับผม แล้วรองนะครับ ก็มี7นะครับชน4สูตรแล้วก็1ชน4สูตรที่เขาไม่ติดดับนะ ก็ใกล้เคียงกับ6นะฮะ4 5 6ใกล้เคียงก็จะให้เป็นตัวรองไป ที่7แล้วก็1นะครับในหลัก10ล่างนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะ เสร็จแล้ว มันก็มี7ตัวนี้นะครับ ที่มาตรงกับที่เราทำไว้ใน4สูตร นี่นะครับในครั้งแรก4สูตรนี้ ชนที่7ตัวเดียวนะครับ แล้วทีนี้พอมาชนที่6สูตร ก็ มันติด7ด้วยก็แสดงว่า ก็ให้เป็นตัวเด่นไปเลยนะครับผม ไม่มีรอง ก็ให้เด่นทั้งหมดนะครับรองตัวเดียวก็ได้ที่1นะครับ แต่มันก็ใกล้เคียงกันนะฮะ4 5 6ประมาณนี้ก็ให้ไปสัก4ตัวก่อนแล้วค่อยหาตัวมาตัดก็แล้วกันเนาะ ครับผมงั้นก็ไปดู หลักหน่วยกันเลยนะครับแบบรวบรัดเลยนะครับ จับคู่ให้ แล้วก็จะได้ไปหาซื้อสลากกันเร็วๆนะครับ นี่ก็คือนะครับ6สูตรนะครับหน่วยล่างนะครับชน6สูตรแต่ 2-3 งวดแล้วนะครับที่แอดพาทำนะครับก็คือ เอาสูตรที่เขาเข้าต่อเนื่องมาชนกันก่อนนะครับอย่างงวดที่แล้วชนกันก็ได้ที่6023นะครับก็มาที่0นะ แอดจะลองเอา3สูตรนี้ชนกันดูเหมือนเดิมนะครับว่าจะได้ตัวไหนก่อนนะครับแล้วค่อยมาชนที่6สูตรนะครับ1 1 1 1นะครับ3 3 3 4มี2สูตร5มี2สูตร7 7 7 7มีทั้ง10ทั้งหน่วย8 9มี2สูตร ก็จะชนกันที่1 3 7นะครับหลักหน่วยนะ <coughs> งวดที่แล้วชนที่4ตัวนะครับ3สูตรนี้งวดนี้ชน3ตัวที่1 3 7แล้วทีนี้เราลองมาดูซิว่า ชน6สูตรจะได้ที่ตัวไหนนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ปากกาสีแดงนี้0ถึง9นะครับ แทนค่าหลักหน่วย ในแต่ละหลักนะครับ แล้วชนที่กี่สูตรก็มาไว้ข้างล่างนี้นะครับผม0นะครับแอดได้ทำไว้แล้วนะครับจาก6สูตร0ชนที่4สูตร1ชน6สูตรนะครับ2ชน3สูตร3ชน5สูตร4ชน2สูตร5ชน4สูตร6ชน3สูตร7ชน5สูตร8ชน3สูตรและ9ชน5สูตร ก็เห็นชัดเจนนะครับว่า1ตามสูตรนะครับ1ชนที่6สูตรนะครับผม แล้วรองนะ จะเป็น3ชน5สูตร แล้วก็7ชน5สูตร9ชน5สูตร1 3 7 9นะครับผม แล้วก็ใกล้เคียง อีกก็จะมีอยู่2ตัวนะครับก็คือ0และก็5นะครับผม0และก็5คิดว่า จะเอาไหมนะครับก็คือ ก็จะเอาที่5ตัวเดียวก็แล้วกันนะครับ เอาให้เป็นเลขคี่ทั้งหมดนะครับ ชน เพราะว่า0นี้ อย่างที่แอดได้ทำไว้นะครับก็คือ0ค่อนข้างจะติดดับเยอะนะครับ ก็ให้เป็น1 3 7 9ก็แล้วกันนะครับแล้วก็รอง5นะ หลักหน่วยนะครับผมหน่วยล่างนะครับ งวดประจำวันที่16เดือน11นะครับ65หน่วยล่างให้เน้นเด่นไปที่1นะครับ รองนะครับ3แล้วก็7 9นะครับผม รอง 5นะ5เอาลืม x นะครับ รอง5แล้วทีนี้ก็จะเห็นได้ว่า1 3 7ตรงนี้นะครับ ก็ไปตรงกันเลยกับตรงนี้นะครับ1 3 7ที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ1 3 7เพราะฉะนั้นก็จะให้เด่นไปที่1 3 7เลยนะครับให้มองไว้3ตัวนี้นะครับหลักหน่วยนะ ทีนี้9แล้วก็5เนี่ยให้มองเป็นรองๆไปนะครับถ้าชอบก็ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าตามสูตรแบบนี้เลยนะครับแล้วเรามาจับคู่กันดูนะครับผม ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของเขานะครับพอจับคู่กันแล้วนะ หลัก10ล่างนะครับ ก็จะได้อยู่ที่2แล้วก็5นะครับแล้ว7 1นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ1 3 7 9นะครับรอง5นะฮะ จับคู่นะครับ2ตัวล่างตรงงวดประจำวันที่16เดือน11 65นะครับ ก็จะได้อยู่ที่20ชุดนะครับเพราะว่า4 5 20นะครับก็จะได้อยู่ที่21 23 27 29 25 51 53 57 59 55 71 73 77 79 75 11 13 17 19และ15นะครับผมอันนี้จะเป็น2ตัวล่างตรงนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับเห็นว่าเยอะๆแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยหาตัวมาตัดนะครับผม เมื่อกี้นี้ อัดไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับแต่ทีนี้ ลืมเอาแต้มรวม2ตัวล่างมาด้วยนะครับจากที่ร้านนะครับก็เลย เปลี่ยนมาอัดคลิปนี้แทนนะครับตอนแรกกะว่าจะลง เลขจับคู่เด่นล่างนะครับแล้วก็ตัดด้วยแต้มรวมแล้วทีนี้แต้มรวมลืมเอามานะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นมาอัด10หน่วยล่างแทนนะครับผมในคลิปนี้ก็เลยเอา ให้ดู10หน่วยล่างไปก่อนเลยนะครับผมแล้วค่อยเอาไปชนกันทีหลังเนาะไม่เป็นไรนะครับผม ก็20ชุดนะครับผมตามนี้นะครับผม ถ้าชอบก็ดูไว้ก่อนนะครับมีตัวไหนที่ ชอบอยู่แล้วหรือเปล่านะครับมีตัวไหนที่คิดไว้ว่าเหมือนกันกับที่แอดได้ทำไว้นี้ไหมนะครับผม ก็ พิจารณาก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะครับผม เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ